ครับผมก็สวัสดีเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีเครื่องตัดหญ้ารุ่น411เนาะครับเนาะ เป็นเครื่องจีนเนาะครับเนาะ2จังหวะ ก็ สตาร์ทบ่ติดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ อันดับแรกเนาะครับเนาะ ถอดคาบูก่อนนะครับผม อาการสตาร์ทไม่ติดเนาะครับเนาะ เครื่องอาจจะบ่ได้ใช้โดนเนาะครับเนาะ ใส่กุญแจ L นะครับเนาะ4มิลครับผม ถอดฝาครอบกรองอากาศก่อนนะครับเนาะ
เย็ดไอ้ดิวอะ ตกเต็ง
คือเบิ่น
ถอดคาบูนะครับเนาะกุญแจ L 4มิลครับผม โอ้บ่แม่น4มิลครับผม ตัวนี้เป็นแฉกนะครับเนาะ ใช้เครื่องแฉกครับผม
นั่งนั่งนั่ง
ล้างคาบูกันนะครับเนาะ
มันนั่งอยู่รถกันแล้ว จะแม่น กูก็ได้นะเรียนเจ็บ
คาบูสงสัยจะสกปรกมากนะครับเนาะ ครับ ถอดคาบูก่อนเนาะครับเนาะ วิธีล้างคาบูนะครับเนาะ เครื่องตัดหญ้า411นะครับผม ถอดก้นคาบูนะครับเนาะน็อต2ตัวครับผมถอดออกเลยครับผมเช็คลูกลอยนะครับเนาะ ลูกลอยอาจจะค้างอย่างนั้นนะครับเนาะเหตุให้สตาร์ทบ่ติดนะครับผม คือน้ำมันบ่ลงนะครับเนาะ ครับจริงๆนะครับเนาะน้ำมันเราบ่ลงนะครับเนาะ จะมาทำการล้างทำความสะอาดกันนะครับเนาะ <coughs> ครับผมปรากฏว่าเข็มน้ำมัน ค้างเนาะครับเนาะน้ำมันบ่ลงเนาะครับเนาะนี่ครับผม ไปทำความสะอาดนะครับเนาะ นี่ครับ ทำความสะอาด ใส่ลมเป่านะครับเนาะ ซองมึงนุ่มหนูครับผม ถ้าทะลุก็บ่ทะลุก็ แสดงว่าตันนะครับเนาะใส่ลมเป่าเอาครับผมนี่ลมเป่ารูนี่นะครับเนาะกับรูนี่นะครับเนาะ
ช่างยนต์บ้าง
ประกอบเข็มนะครับเนาะใส่เข็มเข้าไปก่อนครับผม สาเหตุน้ำมันบ่ลงนะครับเนาะ ทำการแก้ไข ให้น้ำมันลงนะครับเนาะ
เนี่ย ไปยัง
ใส่เข็มแล้วก็ใส่สลักนะครับเนาะ เอาไปตามเดิมนะครับเนาะ ครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่ครับผม ลูกลอยก็จะทำงานดันตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าน้ำมันเต็ม นะครับเนาะก็จะอุดนะครับเนาะเข็มน้ำมันก็จะอุดครับผม อุดไว้นะครับเนาะถ้าน้ำมัน น้อยลง ลูกลอยก็จะเปิดนะครับเนาะ นี่คือกลไกการทำงานนะครับเนาะ ใส่ลูกลอยเข้าไปเลยครับผม
ลืมเดิน
ใส่ปลาเก็นครับผม ครับ เขย่าเบิ่งครับผม ลูกลอยค้างหรือบ่ค้างนะครับเนาะ
ไป
ขันน็อตตามเดิมนะครับเนาะน็อต2ตัวครับผม
ไปมึงอยู่ไปจอดร่วมอ่ะไป
ไหนล่ะบัดนี้
เร็วเร็วเร็ว นั่นนี่น่ะพวกไปไกลอ่ะ สาวพวก
หลังจากประกอบแล้วนะครับเนาะก็จะมาทำการประกอบกันครับผม
สาม
ใส่ลูกเร่งนะครับเนาะ ลูกเร่งหันให้ถือข้างนะครับเนาะเอาปากกว้าง
ไข่
ครับจะมี ครับสังเกตจะบอกคือกันนะครับเนาะ เขาจะเอาปากที่ต่ำนะครับเนาะหันมาทางนอกนะครับเนาะ หันมาทางนอกแนวนี้นะครับเนาะ
บ่
จะใส่บ่ถือทางมันก็จะบ่เข้านะครับเนาะในคาบูครับผม
ขาให้มันแข็งน้ำ มันแผลตอนมัน น้ำมันสิออกไปนำ มาให้มันเปื่อย กูพาไปส่ง กำลังเล้ากันเห็ดวาวสองผมเอาไว้ขาบาด ขาย บอก
ครับผมใส่สายน้ำมันนะครับเนาะ ใส่กิ๊บล็อกสายครับผม
กินหรอ
น็อตยึดคาบู2ตัวนะครับเนาะ หลังจากขันยึดน็อต2ตัวแล้วนะครับเนาะ มาเปิดน้ำมันนะครับเนาะ แล้วก็หมุนเบิ่งท้องอ่างนะครับเนาะว่าน้ำมันลงมาบ่นะครับเนาะ ใส่ครีมปลายแหลมครับผมหมุนเบิ่งครับผม น้ำมันบ่ลงนะครับเนาะเคาะน้อยหนึ่งนะครับเนาะ นะครับผม น้ำมันยังบ่ลงอีกนะครับเนาะ น้ำมันก็บ่ทันลงอีกนะครับเนาะ น้ำมันบ่ลงเราก็ต้องมาเช็คอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ ไล่ไปตามจุดนะครับเนาะเดี๋ยวมาเช็คก๊อกน้ำมันครับผม เดี๋ยวผมถอดก๊อกน้ำมันก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ในเมื่อน้ำมันบ่ลงเนาะครับเนาะจากถังลงมาแล้วเนาะครับเนาะ มาเข้าก๊อกเนาะครับเนาะ เราจะมาเช็คก๊อกกันเนาะครับเนาะถอดก๊อก
มีนะลูกว่า
ถอดก๊อกก็บ่ยากครับผม ไขควงน็อต2ตัวเนาะครับเนาะ บางที่สาเหตุที่บ่ลงนี่ก็อาจจะก๊อกตันก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ มีหลายสาเหตุเนาะครับเนาะ เบิ่งไปนำกันครับผม หาสาเหตุ อาการน้ำมันบ่ลง
พูดอยู่ข้างรถกับแม่ผมค้าฮักมึงว่ามันสิเป็นยังไง กลางเลย บ่แม่นที่กลาง ของกลางขาลงสับ งาน
ถอดก๊อกออกมาแล้วนะครับเนาะจะใส่ลมเป่าลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
มึงเศร้ามาเดี๋ยวมึงก็เศร้าตามปกติกระดูกมึงสร้างขึ้นมาเอง
ลมก็ออกมาแล้วนะครับเนาะออกมาดูนี่ เสียบสายน้ำมันลองเบิ่งครับผม ครับ น้ำมันหยดแล้วนะครับเนาะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ปิดไว้ครับผม
ก็จริง
เออ ก็
ก็จริงเขาคงหูเพียงได้หนิ
ยัง หา
โอ้ยกลัวก็จริงของ
ว่าสิบ่ายสอง
ก็จริงกันเกินถึงอ่ะ
อาการตันแบบหนักเลยนะ
ขอเทแม่ลูก พอไม่ถึงดาว บ่ดาว ไม่ต้องเสียงแป๊กๆเออเสียงเป๊กๆ
น้ำมันไม่ลงนะครับเนาะ
อยู่หน้ารถ แต่ยังที่ดำๆที่พุ่งขอไป นี่
มันก็กองดังแห้งด้วยฝนตกน้ำสิหอรถกัน
ใช้อัน
อันเดนั่น
อันหิวพุ่งใส่อันนี้ยังหัด แนวหัดมันหัด ผู้ให้ทุกคนแต่งมึงไม่พอ มากออกเบิดเลยเนาะ
มันบ่ได้แป้งหยัง
กองเลย
เปิดได้กองอยู่ดิ
มาละ ไม่ที่เราแต่งหรอก เราชอบร้อนที่มันหัว
ก็จะย้อนพ่อบอกหลัง มึง เขาไปก็เอา จับเนาะ
เรื่องที่มึงเอาเบิ้งเสียแม่งมุนหลัง คน มึงครับ เอา ยังดังแห้งอยู่ตอนนั้นเราขอทางคนหล่อนะมันเรียนหมดตอนเอาอาหารไปส่งอ่ะนะ ส่งมึง
กูว่า
รถมึงคือเปียแถว
ว่า
ขึ้นหัวเนินนะบ่ได้
กูว่า มึงจะเอาขั้นแต่งเลย บ่เห็น
เออ อันแต่งบ่ถือ
รถห่าง
กูไปขอรถกับยากูยังดีกว่า รถมอไซค์
หัวมันเปิดกุญแจไว้อยู่แล้วแล้วมันก็ปิด แล้วมันก็ บ่ปิดเลยกูเปิดไว้
กุญแจจังบ่เสียบ่ฮู้ กูไปขอ นี่ กูเอามาเลย กูเห็นนี่มาหน่อย
ใช่
มาหน่อยแล้วกู
มาผู้ใด
จับ
โอ้มาเฮียนั่นตัว ที่มันพารวยบ่
ตัวสีขาวบ่
พารวย
บ่แม่นตัวน้อย
ที่ดำบ่
บ่สีกับสีคือหมาตัวใหญ่
ไปอยู่ไส
นี่มีของอยู่ที่ไหน
หมาตัวน้อย
มาเป็นรอยที่ขาวบ่
เออ
ที่พารวย
แม่น
ที่ยัง
ตัวน้อยมีอะไร
ขาวที่หน้าไป
แม่นสีน้ำตาลออกแดงๆน้อยนึง ตัวน้อยมีอะไร ลิงเออ นี่ไปไหนหรอวะ
อยู่ ป.อะไรล่ะนักเรียน
บ้าไม่
ตัวสี่
ป.4 พุ่น
จะพูดดี
แต่คนที่
หัวมันเล่าเลยดี
หาคนเดียวใหญ่ดิ มาคนเดียวใหญ่ เพื่อนนี้ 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 เอาเป็นบ้าไอ้เขียว ไอ้เขียว อันนี้ มันบอก
อันนี้ผู้แล้วกูเลย
เร็ว
หมาเงินอีเปีย
เออ มันเขียว มาเบิ่งแน่
ตัวดำๆมันเด้ผู้
เลิกเรียนละเด้ คนนี้ปีออกมา
เอาอีเปี่ยวบ่ไปโรงเรียน
กูเพิ่งเกิดมันวะ มึงมาใส่กับหลังยังอยู่
เงื่อนอีเปีย
มามัน ไอ้ว่า อีเกี่ยวส่งเกี่ยวจังเลยล่ะ เดี๋ยวมาวัดดิ
ผู้ซื้อได้เย็น
ตัวน้อยมันเป่ายังไง
ซื้อได้เย็นให้เงิน
โอ้ ผมหัวเขามาเอาเงินดิ
มึงเดี๋ยวมาที่ไหน ยังซื้อร้านญี่ปุ่นก็ได้ บ่ต้องให้ผู้เอ็มกินน้ำผู้มากินอ่างน้ำ
กูเอาไว้
เอา
ไปเว้ย
เฮ้ยตัวนี้หน่อยมันตกไปหัน
มันหลงมันตัวน้อยอยู่หัน โอ้มันแม่นมันเป็นตัวที่ดำๆที่แม่ เรื่องดิ
โอ้ตัวหน่อยที่เขาเห็นมันแลนไปสิ
เออ เอาไปหาหมาตัวนี้หน่อยคือลูกศิษย์ กูยังมีตัวใหม่
อ่ะว่าไงบ้าง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆเนาะครับเนาะ วิธีไล่น้ำมันก็ไล่จากมานี่เนาะครับเนาะ ไล่มาหาก๊อกเนาะครับเนาะ ถ้าก๊อกตันก็ใส่ลมเป่าเนาะครับเนาะก็ไล่ลงมาฮอด คาบูเนาะครับเนาะถ้าน้ำมันลง ก็คือ สตาร์ทติดเนาะครับเนาะ ลักษณะนี้คืออาการน้ำมันบ่ลงเนาะครับเนาะ ครับผมก็ล้างง่ายๆครับผมแค่ล้างซื่อๆครับผมบ่ได้ปรับแต่งหม้องใดเนาะครับเนาะ แค่ล้างทำความสะอาดง่ายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ